รมณ์ทุกชนิดที่เกิดขึ้นทางใจชื่อว่าเป็นสักว่าธรรม ที่ไม่มีตัวตนเป็นของว่างเปล่าจากตน จากของของตน วิญญาณที่มาอาศัยจิตใจรู้อารมณ์ทั้งปวงก็ชื่อว่าธาตุรู้ ก็ไม่มีตัวตนชื่อว่าว่างเปล่าจากตน จากของของตน ความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขการกระทบทางใจกับอารมณ์ ก็สักว่ากระทบก็ไม่มีตัวตนเป็นผู้กระทบ สักว่ากระทบว่างเปล่าจากตน จากของของตน ความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขทางใจก็ดีเป็นทุกข์ทางใจก็ดีไม่สุขไม่ทุกข์ที่เกิดขึ้นเพราะการกระทบทางใจ ล้วนเป็นสักว่าความเสวยอารมณ์สักว่าสุข ไม่มีตัวตนในสุขชื่อว่าสุขก็ว่างเปล่าจากตนจากของของตน การกระทบอารมณ์แล้วเกิดความไม่สบายใจเป็นทุกข์ก็สักว่าทุกข์ที่ไม่มีตัวตนชื่อว่าว่างเปล่าจากตนจากของของตน ความเสวยอารมณ์ที่ไม่สุขไม่ทุกข์ที่เกิดขึ้นเพราะการกระทบทางใจนั้น ก็สักว่าเฉยๆก็ไม่มีตัวตนเป็นผู้เฉยชื่อว่าว่างเปล่าจากตนจากของของตน เมื่อท่านโมคราชหาคำว่าตัวตนไม่มี ในตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่มีในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในการถูกต้องและอารมณ์ทางใจ ไม่มีในวิญญาณทั้งหกที่ได้เห็นได้ยินได้กลิ่น ได้รู้รสได้สัมผัสถูกต้องและรู้อารมณ์ แม้การกระทบทั้งหกทางตากระทบ ทางหูกระทบทางจมูก กระทบทางลิ้นกระทบทางกายและจิตใจ ความเสวยอารมณ์ทั้ง18ทางตา3ทางหู3จมูก3ลิ้น3กาย3จิต3เป็นสุขก็ดีทุกข์ก็ดีไม่สุขไม่ทุกข์ก็ดี เหล่านี้ล้วนเป็นสักว่าความเสวยอารมณ์หรือเวทนาเท่านั้น สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ไม่มีตัวตนเป็นสักว่าธรรมะ หรือธรรมชาติที่อาศัยกันและกันเกิดขึ้นชั่วคราวตั้งอยู่ชั่วคราวแล้วก็ดับไปชั่วคราว เป็นสักว่าทุกข์ที่ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ที่ว่างเปล่าจากตัวตนเป็นทุกข์ที่ไม่มีตัวตน ท่านโมคราชได้มองเห็นธรรมชาติได้เข้าใจธรรมชาติเหล่านี้และเข้าถึงธรรมชาติด้วยจิตใจ ด้วยญาณทัศนะที่เห็นธรรมชาติเหล่านี้ ดวงตาเกิดขึ้นแสงสว่างเกิดขึ้น ญาณการหยั่งรู้เกิดขึ้น ความรู้แจ้งแทงตลอดในธรรมทั้งปวงเกิดขึ้นว่า สิ่งทั้งปวงล้วนเป็นสักว่า ธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น ไม่มีสัตว์ไม่มีชีวิต ไม่มีบุคคลไม่มีตัวไม่มีตนในที่ไหนๆท่านถอนมานะความถือตัวทิฏฐิความเห็นผิดว่าเราเราออกไปเสียได้โดยประการทั้งปวง เมื่อนั้นจิตใจของท่าน ได้ทำลายอาสวะกิเลสคือกามาสวะ อาสวะความนอนดองอยู่ในจิตใจความหมักดองของใจ ในเรื่องของความพอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในการถูกต้อง ท่านทำลายได้อย่างสิ้นเชิง เพราะวาสวะอาสวะ ความหมักดองของจิตที่เกิดพอใจยินดีในภพคือรูปภพอรูปภพ ภพทั้งปวงไม่ว่านรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเทวดา และก็พระพรหมทั้งหลายท่านละ ความนอนดองของใจความหมักดองของใจในภพความมีความเป็นทั้งหมด ทิฏฐาสวะอาสวะคือความเห็นผิดว่าเที่ยงสุข งามและตัวตนท่านละได้เพราะเห็นว่าสังขารทั้งปวงเป็นของไม่เที่ยง สังขารทั้งปวงนี้เป็นทุกข์ไม่ใช่เที่ยงไม่ใช่สุข สังขารทั้งปวงคือรูปธรรม ก็เป็นธรรมชาติที่ไม่งามสังขารทั้งปวงธรรมทั้งปวงทั้งรูปธรรมและนามธรรม และก็โลกิยะ โลกุตระธรรมทั้งปวงเหล่านี้ ล้วนเป็นของไม่มีตัวตนเป็นของว่างจากตนเปล่าจากตนสูญจากตน ท่านทำลายมานะทิฏฐิเหล่านี้ออกไปได้ทำลายอวิชชาความไม่รู้ในทุกข์ในเหตุแห่งทุกข์ ในธรรมที่ดับทุกข์ในทางดำเนินที่จะออกจากทุกข์ซึ่งเป็นเครื่องหมักดองอยู่ในจิตใจได้อย่างสิ้นเชิงกวาดความวุ่นความ มีสวะของอารมณ์ทั้งปวงที่จิตเคยหลงเพลิดเพลินยึดมั่นถือมั่น สู่ความว่างเปล่าเหมือนแม่น้ำ ที่ถ่ายเทเอาอาสวะเอาสวะทั้งหลายความสกปรกไปสู่ทะเลมหาสมุทร และเมื่อนั้นมหาสมุทรอันเป็นที่รวมของน้ำทุกสายที่ตกลงมาจาก ท้องฟ้าเป็นสายฝนลงมาสู่น้ำ น้ำห้วยน้ำหนองน้ำคลองน้ำบึงไหลลงสู่แม่น้ำ ไหลลงสู่ทะเลแล้วก็ไหลลงสู่มหาสมุทร น้ำทั้งปวงที่ตกจากท้องฟ้าลงมาสู่ ความเป็นสายฝน ที่มาสู่พื้นแผ่นดิน เปลี่ยนแปลงจากสภาวะของน้ำคลอง น้ำบึงน้ำห้วยน้ำหนองเป็นแม่น้ำเป็นทะเลเป็นมหาสมุทร และน้ำในมหาสมุทรนั้น ต่างเปลี่ยนชื่อจาก น้ำฝน น้ำคลอง แม่น้ำลำธารทะเล สู่ความเป็นน้ำชื่อเดียวกันคือคำว่ามหาสมุทร น้ำในมหาสมุทรก็มีรสอันเดียวกันคือรสเค็ม ว่างจากคำว่ารสทั้งปวง รสอันเดียวกันของจิตที่เป็นที่รวมของธรรมชาติแห่งสติปัญญาที่หยั่งลง ในการเห็นธรรมชาติแห่งตาหูจมูกลิ้นกายใจ เห็นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสและอารมณ์ทั้งปวง เห็นความรู้แจ้งทั้งหกเห็นผัสสะทั้งหกในอายตนะเครื่องต่อทั้งหก และเวทนาทั้ง18ในอายตนะที่กระทบกันและเกิดความเสื่อมเหล่านี้ เป็นสักว่าธาตุ ที่ว่างเปล่าจากตัวตนได้ ท่านละความเห็นผิดเหล่านี้ อวิชชาอาสวะ ซึ่งเป็นเครื่องนอนดองเครื่องหมักดองของจิตใจให้สัตว์โลกและจิตใจของท่านที่ยึดถือมานานแสนนาน ตลอดระยะเวลาที่ได้พบพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านามว่าปทุมุตตระ ที่ได้ถวายทานต่อพระบรมศาสดาพระองค์นั้น แล้วตั้งความปรารถนาเพื่อที่จะได้บรรลุมรรคผลนิพพาน และได้รับยกย่องจากพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งว่า เป็นผู้ทรงจีวรเศร้าหมอง ฐานันดรอันนั้นได้รับพยากรณ์จากพระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้าในแสนกัปที่แล้ว ฉะนั้น